เราทำไอติมเผ็ดสักครั้งมันจะเป็นไปได้ไหมเฮ้ยมันแปลกเฮ้ยมันอร่อย ก็ตั้งเป็นสูตรของไอติมหมาล่าเกิดขึ้นที่นี่ จากสูงสุดเป็นเจ้าของบริษัทเป็นเงินร้อยร้อยล้าน ลงทุนอุตสาหกรรมเนี่ยอย่างน้อยที่สุดก็ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบล้านอย่างต่ำแต่ว่าเนื่องจากการบริหารเราล้มเหลว ธุรกิจมันขัดผลประโยชน์ ก็เลยยุบกันไป ก็มีเงินในบัญชีอยู่แสนหนึ่งก็มาซื้อรถกระบะเก่าๆก็หนึ่งสี่ห้าหมื่นแล้วมีรถพยายามจะหาอะไรค้าขายไป เปิดร้านไอติมจริงๆทุนเขาไม่สูง กำไรดี ของไม่เสีย มันยากสำหรับคนที่ไม่เป็น แต่สำหรับคนเป็นทุกอย่างมันง่ายหมด ทุกอย่างต้องเลือก ผลไม้ที่เรามาทำนี้คุณภาพต้องสด ความสวยงามต้องมี เราต้องคัดสรรโดยเฉพาะทาง ไม่นั้นเราจะทำของไม่ได้ ผลไม้เป็นตัวแปร แต่อย่างสูตรเราตายตัว ไอติมที่นี่จะเป็นผลไม้สดๆอะโวคาโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม มะม่วงก็คือมะม่วงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ทุเรียนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็ม ทุกอย่างบอกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เรามีสินค้าคุณภาพ เราทำของเนี่ยจะให้เหมือนคนอื่นเลย impossible คือเป็นไปไม่ได้ เราต้องมีแนวของตัวเอง เอกลักษณ์ของตัวเอง จากวัยเกษียณมีความสุขเหมือนก็บอกแล้วเหมือนลดอายุถึงยี่สิบสามสิบปีเป็นความภูมิใจ ความแข็งแรงมาจากไหนไม่รู้ <laughs> การเรียนจบสูงนิดนึงเกี่ยวกับพวกเคมี หลังจากนั้นก็เข้าบริษัทเอกชนไต่ระดับขึ้นมาเป็นบอสทำเป็นลูกจ้างก็หลายสิบปีแล้วจนได้เก็บเงินได้ก้อนหนึ่ง ก็รวมพวกพวกด้วยกันมาสร้างเป็นโรงงานของตัวเอง แต่ว่าเนื่องจากการบริหารเราล้มเหลว ธุรกิจมันขัดผลประโยชน์ ก็เลยยุบกันไปจนกระทั่งเป็นหนี้กันเคลียร์หนี้สินจบสิ้น ก็ต่างคนต่างแยกออกมาก็เลยว่าเออเห็นเขาค้าขายแล้วก็ค้าขายมีเงินทุนหมุนเวียนกับพวกผลไม้เพื่อประกอบอาชีพกินเป็นรายวันผลที่สุดมันก็ไปไม่ค่อยไหวเนื่องจากว่าเราความรู้ไม่มีรู้ไม่จริง ในขณะที่ขายผลไม้อยู่ก็เห็นไอติมที่ริมถนนเอ่ยตามร้านเอ่ยก็มามองจุดประกายว่าเออไอติมนี่มันดีนะ ทานได้ตั้งแต่เด็กถึงผู้ใหญ่ทุกหน้าหน้าร้อนหน้าหนาวหน้าฝนทานได้หมดก็เลยคิดไอเดียขึ้นมาเฮ้ยเราทำไอติมดีกว่า ก็พยายามเรียนรู้ทาง YouTube มั่งสอบถามคนที่เขาทำอยู่ก่อนมั่งก็เก็บความรู้นั้นเข้ามาก็เลยคิดประกายนะเฮ้ยเราต้องคิดเองทำเองทดลองเองให้จนกระทั่งได้มิกเราทุกอย่างทำอยู่เป็นปีกว่าจะได้รสชาติที่แน่นอนไอติมที่นี่จะเป็นอะโวคาโดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มมะม่วงก็คือมะม่วงแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มทุเรียนก็ร้อยเปอร์เซ็นต์เต็มสตรอเบอรี่ก็ปั่นสดๆทุกอย่างบอกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์ไอติมอ่ะมันมีเปรี้ยวมีหวานแต่ทางตาจะคิดขึ้นว่าเออเราทำไอติมเผ็ดสักครั้งมันจะเป็นไปได้ไหมก็มาทดลองช่วงนี้ขึ้นดูก็คิดสูตรขึ้นมาเออมันเข้ากันได้ก็เลยทำขึ้นมาก็พยายามให้คนชิมก่อนเฮ้ยมันแปลกเฮ้ยมันอร่อย ก็ตั้งเป็นสูตรของไอติมหมาล่าเกิดขึ้นที่นี่ นอกจากเราทำไอติมผลไม้สดๆแล้ว กินได้ได้ทั้งอรรถรสกับผลไม้สด คือเป็นถ้วยผลไม้สด เช่นมะละกอเป็นถ้วยมะละกอ แก้วมังกรแล้วก็เป็นถ้วยแก้วมังกร ได้ทั้งความสวยงาม ได้ทั้งผลไม้สด ได้ทั้งความอร่อย ได้กินจากธรรมชาติเน้นๆ ซึ่งไม่มีที่อื่นก็ทำแต่ร้านกินติมโฮมเมดนี่เป็นสูตรที่คิดมาโดยเฉพาะทาง ทั้งหมดมีเจ็ดรสชาติ เริ่มต้นถ้าเป็นถ้วยนี้ผมจะเริ่มต้นอยู่ ห้าสิบห้า บาท ถ้าเป็นใส่ผลไม้สดด้วยก็เพิ่มแค่ สิบ บาท มันได้อรรถรสขึ้นมา เปิดร้านไอติมจริงๆทุนเขาไม่สูง กำไรดี ของไม่เสีย สามข้อนี้ ลูกค้านั่งทานที่ร้านเราเนี่ย เราจะช่วยกดรีวิวให้เรา หนึ่งรีวิวก็ให้หนึ่งสกู๊ปเพื่อให้ชิม ลูกค้าก็ได้กำไร เราก็ได้ผลประโยชน์ เขาจะได้คอมเมนต์ออกไปว่าอร่อยหรือไม่อร่อย เราจะเอามาตรฐานเข้ามาปรับปรุงตัวเอง เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆ เพิ่มรสชาติ เพิ่มเมนูแปลกๆ จนกระทั่งวันหนึ่ง มีบริษัทที่ใหญ่โตของจีนที่มาลงเป็นร้านใหญ่โตมโหฬาร เราก็ท้อใจเหมือนกัน ว่าเราจะสู้เขาได้ยังไงอะไรยังไง ก็ท้อไปพักหนึ่ง แต่ก็ขาย แต่ผลที่สุดเสียงตอบรับก็ยังเหมือนเดิม ก็เราก็ดีใจ คำว่าไอติมผมเข้าใจกันทุกคน มันต้องเหมือนกันทั้งหมด จะรสชาติอะไรก็คือเหมือนทั้งหมด แต่ของเรานี่หันมาจากธรรมชาติ ความยากง่ายไม่ใช่อุปสรรค อยู่ที่ตัวเราทั้งหมด เราอย่าไปกั้นกำแพงว่าเออมันยากมันง่าย มันไม่ใช่ประเด็น ทุกอย่างเราทำด้วยใจ เส้นชัยเราต้องเดินไปหาเขา อุปสรรคไม่ต้องไปกลัว ปัญหามีไว้แก้ อย่าท้อแท้ชีวิตตัวเอง ให้กำลังใจตัวเอง ให้ความสุขตัวเอง แล้วก็ความรู้ที่เราสะสมมาตลอดชีวิตเรา ใช้เป็นประโยชน์ที่สุด อย่าปล่อยชีวิตหรือว่าลมหายใจของเราออกไปวันๆหนึ่ง โดยไร้ประโยชน์ จากวัยเกษียณมีความสุขเหมือนก็บอกแล้วเหมือนลดอายุถึงยี่สิบสามสิบปีเป็นความภูมิใจ ความแข็งแรงมาจากไหนไม่รู้ <laughs>